สามเคล็ดลับหายปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมได้ไม่ต้องผ่าตัดลองใช้วิธีนี้ เวลาที่คุณมีอาการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วคุณรักษาไม่หายวันนี้คุณลองฟังแบบนี้ครับอันที่หนึ่งครับวิธีการจัดการคุณต้องลดกระบวนการอักเสบก่อนไม่ว่าจะเป็นการกินยาหรือเป็นการทายาเพื่อช่วยลดการปวดอักเสบหรือว่าหรือเป็นการฝังเข็มนึกภาพปะอันนี้คุณต้องหยุดกระบวนการอักเสบให้มันความปวดมันลดลงก่อนอันที่สองครับข้อเข่าเสื่อมเกิดจากอะไรน้ำในเข่ามันน้อยลงคุณเกิดชิดกันถูกไหมครับชิดกันคุณต้องเติมน้ำในเข่าด้วยนะครับสามออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อต้นขาคุณแข็งแรงครับเพราะเวลาเข่าคุณเดินคุณต้องเดินล้มหนักให้เข่าเวลาคุณเดินถูกไหมครับนี่ครับเป็นสิ่งที่หมอซันสอนแม่ซันตลอดนะครับนะเวลาออกกำลังกายครับคุณนั่งอย่างนี้ตั้งฉากถ้าเป็นเก้าอี้จะดีมากนะครับพอดีอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็ยกกระดาษขึ้นแล้วก็กระโดดข้อเท้าขึ้นแล้วก็ค้างไว้นะครับตรงนี้คุณจะแข็งเก่งดีแผ่นในกล้องหน่อยนะนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ผ่อนอย่างนี้ฮะอ่าแค่นี้นะก็สลับข้างนะทำซ้ำๆนะแล้วคุณก็จะได้แข็งแรงหายอาการปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมได้ถ้าชอบพิมพ์ว่าดีมากหน่อยและเจอกันใหม่ในวันนี้ไม่อยากผ่ามาตันสวัสดีครับ